ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
ผมเคยดำน้ำลึกสุดสิบห้าเมตร เกือบไม่รอดเหมือนกัน
วิถีเสี่ยงตาย ขุมทรัพย์ใต้ทะเล
ลูกเขาก็เหมือนลูกเรา
นางฟ้าสองแถว หนึ่งเดียวในปราจีน
วันนี้เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาเราก็ช่วยเหลือ
คารวะหัวใจนักสู้ วันคนพิการสากล
ก็อยากให้พี่ๆที่มีครบสามสิบสองที่กำลังท้อแท้อยู่อยากให้สู้ไปด้วยกันนะครับ
เปิดรายการคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่พัทยาครับ เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล กลางวันก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาพักผ่อนกัน ส่วนในยามค่ำคืนก็มีแสงสีเสียง ความสนุกรวมถึงอาหารทะเลสดๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นที่มาของแหล่งอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมออกทะเลไปสัมผัสวิถีเสี่ยงตายกับลุงหนึ่ง ที่มีประสบการณ์การออกทะเลมาแล้วกว่า สามสิบห้า ปี
แถบนี้เขาเรียกประมงหาดจอมเทียนครับ แถวนี้เรียกที่นี่คือประมงคลองนาจอมเทียน ตอนนี้พวกกรมประมงอะไรเข้ามาทิ้งพวกกำลังเทียมพวกอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะ เพราะว่าปะการังปะการังก็ยังเกิดเยอะ มีเยอะ
แต่ที่เรายังจับสัตว์น้ำอะไรได้อยู่เงี้ย เพราะว่ายังไม่ใช่เขตเขาเรียกว่าเขต
เขตอนุรักษ์
ยังยังไม่ใช่
ครับไม่ใช่ครับ
ก็ถือยังไม่ผิดกฎหมายอะไร
เพราะ ไม่ผิดกฎหมายครับ
ในบางพื้นที่บางจังหวัดการจับสัตว์ทะเลถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะว่าอยู่ในเขตอนุรักษ์ หกโมงเช้าของทุกวันลุงหนึ่งจะต้องเตรียมเรือเตรียมน้ำมันและอุปกรณ์บางอย่างที่สำคัญหากไม่ได้เอาติดไปก็คงไม่ได้อะไรกลับมา อุปกรณ์ที่ว่านี้คืออะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ เมื่อเรือพร้อมแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม ก็ได้เวลาลงเรือกันแล้ว ระหว่างที่เรือของลุงหนึ่งเคลื่อนตัวออกมาทีมงานได้สังเกตเห็นบ้านริมฝั่งทะเล ก็มีเรือประมงลำเล็กจอดเรียงรายอยู่หลายลำ หลายครอบครัวก็เตรียมเรือที่จะออกทะเลเช่นเดียวกับลุงหนึ่ง ผ่านไปไม่นานเรือของลุงหนึ่งก็มุ่งสู่ใจกลางทะเลนาจอมเทียนกันแล้วครับ
ผมเริ่ม อาชีพประมงตั้งแต่อายุประมาณสิบห้าครับ ที่ที่ที่เริ่มดำหอยพ่อเป็นคนสอนให้ดำก็เลยก็ดำเรื่อยมาเลย ผมเคยดำน้ำลึกสุดสิบห้าเมตร ที่ดำหาหอยนะแต่อย่าดำดีกว่ามันอันตราย ผมเคยเกือบไม่รอดเหมือนกัน
อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือหน้ากากพร้อมสายยางปั๊มอากาศ ใต้ท้องทะเลเปรียบเสมือนโลกอีกใบหนึ่งของชาวประมง มีทั้งความสวยงามและความน่ากลัวแฝงอยู่ ครั้งหนึ่ง ลุงหนึ่งเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเพราะลุงดำน้ำลงไปลึกถึงสิบห้าเมตรแรงดันน้ำทำให้สายยางระเบิด ประสบการณ์ในครั้งนั้นทำให้ลุงหนึ่งต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น ครั้งนี้ลุงหนึ่งแล่นเรือวนดูพื้นที่อยู่พักหนึ่งก่อนจะแน่ใจแล้วว่าจะมีหอยเม่นอยู่บริเวณนี้
ครับตอนนี้เราตอนนี้เราจะลงไปสำรวจหาแหล่งหอยเม่นก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นมา
สายยางนี่เอาไว้ทำยังไง
สายยางคือเราต้องติดเครื่องเพื่อให้ลมออกมาในสายยางนี้ มันเป็นเครื่องอเนกประสงค์แล้วก็จะมีปั๊มลมต่างหากใช้สายพานแยกฉุด แล้วลมก็จะทำลมขึ้นมา ให้เราหายใจใต้น้ำได้
ก็คือเหมือนทุกวันนี้อุปกรณ์ที่เอาออกไปก็คือต้องมีแว่น
ครับมีแว่นมีสายยางแล้วก็มีปั๊มลมหนึ่งตัวเครื่องหนึ่งตัว เพื่อเพื่อเพื่อจะทำลมได้
เมื่อเตรียมความพร้อมของหน้ากากเรียบร้อยได้เวลาที่ลุงหนึ่งจะลงน้ำกันแล้ว ประสบการณ์กว่า สามสิบห้า ปีของลุงหนึ่งก็ไม่พลาดครับลงไปได้ไม่นานลุงหนึ่งก็ได้เจอกับหอยเม่นกลุ่มใหญ่ เมื่อแน่ใจแล้วว่าจุดนี้มีหอยเม่นอยู่เป็นจำนวนมากลุงหนึ่งก็จะใช้ตะขอจับขึ้นมาหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าลุงหนึ่งจะทำอย่างไรกับหอยเม่นตัวนี้
คุณลุงลงไปสำรวจก่อนอะแล้วเอาขึ้นมาก่อนต้องต้องมีแงะดูก่อนอันนี้คือดูเพื่ออะไรอะคะ
ดูเพื่อเราจะรู้ไงว่าไข่มากหรือไข่หรือไม่มีไข่ ถ้าเกิดเราลงไปถ้าตรงไหนลงไปถ้าเราเฉาะดูหนึ่งตัวปุ๊บ ตรงไหนไม่มีไข่เราก็จะย้ายที่เลย ถ้าถ้า ย้ายที่ไปถ้าไปเจอตรงไหนถ้าเราเฉาะดูถ้ามีไข่ปุ๊บ ตรงนั้นก็จะมีไข่ทุกตัว ในกลุ่มนั้นก็จะมีไข่ทุกตัว
หลังจากที่ลุงหนึ่งลงไปสำรวจมารอบหนึ่งแล้วบริเวณนี้มีหอยเม่นที่มีไข่อยู่เป็นจำนวนมาก ครั้งนี้จึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมกว่าเดิมเช็คอุปกรณ์หน้ากากถุงมือตะขอเกี่ยวและเตรียมถุงตะข่ายเพื่อไปใส่หอยเม่นครับ หอยเม่นหรือเม่นทะเลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อาศัยอยู่ในน้ำตามพื้นทรายโขดหินหรือแนวปะการัง พวกมันจะกินสาหร่ายตะไคร่ตามซากปะการังซึ่งจะเปิดพื้นที่ให้กับปะการังตัวอ่อนได้มีที่ยึดเกาะเพื่อเจริญเติบโต คือช่วยในการฟื้นฟูแนวปะการังแต่ในทางกลับกัน ถ้าหอยเม่นมีเยอะเกินไปมันก็จะทำลายซากปะการังจนไม่เหลือที่ให้ตัวอ่อนปะการังได้เจริญเติบโตครับ ส่วนใครที่เคยโดนหนามของเม่นทะเลก็คงจะเข้าใจดีว่าความเจ็บปวดมันเป็นอย่างไร ฉะนั้นไม่ควรเข้าใกล้โดยเฉพาะนักดำน้ำหน้าใหม่ จะต้องระมัดระวังให้ดีครับ ผ่านไปกว่า ยี่สิบ นาที ลุงหนึ่งโผล่ขึ้นมาพร้อมกับถุงตะข่ายที่เต็มไปด้วยหอยเม่น ใช้เวลาเพียงเท่านี้ก็ถือว่าได้เยอะมากครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนการดำน้ำหาหอยเม่นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะนอกจากจะอันตรายจากหนามเม่นทะเลแล้วการดำน้ำโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจจึงถือว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายมากครับ
จับอย่างนี้ไม่เจ็บมือเหรอครับ ไม่ไม่ไม่ถ้าเราทำเขาเบาๆเขาจะไม่ตาม นอกจากเราไปเหยียบเขาแรงๆอ่ะ ตอนแรกๆผม ไม่ได้ใช้ เครื่องหายใจครับตอนแรกๆผมใช้ดำตาเปล่าดำใส่แว่นอย่างเดียวไม่มีเครื่องหายใจดำอึดเอา ก็ไม่มีเครื่องหายใจ แล้วมามายุคนี้ก็ มาถึงมาใช้เครื่องหายใจได้
มันมันแตกต่างกันเยอะไหมคะใช้กับไม่ใช้เนี่ย
มันแตกต่างกันเยอะครับการหาได้ของนี่มันจะ หาได้เยอะกว่ากันเพราะว่าเราสามารถที่เราจะอยู่ใต้น้ำได้นานแต่อย่างนั้นเราต้องดำอึดหนึ่ง เราถึงจะขึ้นแล้วอึดหนึ่งเราก็ต้องขึ้น มันแตกต่างกันเยอะเมื่อก่อนนี้ถ้าเราดำเนี่ยเรา เราจะไม่ใช้สวิงที่เอาไปใส่หอยต้องดำเราต้องกำเอา กำเอาขึ้นมาใส่เรือกำเอาขึ้นมาใส่เรือ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องขึ้นเพราะเรา หายใจใต้น้ำได้แล้วเราก็เอาใส่สวิงอย่างเดียวเลยพอเต็มสวิงแล้วถึงขึ้น
การดำน้ำหาสัตว์ทะเลส่วนใหญ่เป็นการจับขายสร้างรายได้เพื่อยังชีพเพื่อหาเลี้ยงปากท้องให้กับคนในครอบครัว เมื่อถึงฤดูกาลที่จะต้องให้ทะเลได้พักบ้าง ชาวประมงก็จะต้องหยุดการล่าเพื่อให้สัตว์น้ำได้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีอย่างยั่งยืนครับ
ลงรอบสองก็เราเจอแหล่งแล้วลงไปก็ได้ได้ได้เยอะอยู่ได้ประมาณสามสิบตัว ก็เดี๋ยวจะพาไปดำหอยกระเทย หอยกระเทยก็คือเอ็นหอยจะเอาผ่าเอาผ่าเอาเอ็นหอยเอ็นหอยจะจะอร่อยมากจะหวานเดี๋ยวเราก็จะไปดำเอาหอยกระเทย กันต่อนะครับที่ไปอีกที่หนึ่ง
หอยที่ลุงหนึ่งงมจับอยู่นี้ มีชื่อเรียกว่าหอยจอบ ซึ่งก็จะมีสามลักษณะคือหอยจอบตัวผู้หอยจอบตัวเมีย และหอยจอบกระเทย แตกต่างกันที่เปลือกครับ ลุงหนึ่งแอบกระซิบว่าหอยกระเทยเอ็นหอยจะหวานเนื้อแน่นกรึบอร่อยที่สุดในบรรดาหอยจอบทั้งสามประเภทนี้
ระหว่างหอยเม่นกับหอยหอยหอยกระเทยเนี่ยมันจะ หอยกระเทย จะหายากกว่าหอยเม่นหาง่ายกว่า เพราะหอยเม่นเราไปลงจุดตามหินก็มีแล้ว
แล้วถ้ามันมันมันเสี่ยงอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณลุงยังยังดำอยู่อะครับ
มันเป็นอาชีพอ่ะมันเป็นอาชีพของเราอ่ะ เป็นเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายอ่ะแต่ว่ามันก็เสี่ยง ถ้าเราไปดำลึกมากแล้วก็เสี่ยง แต่ที่ผมดำนี่ มันก็ไม่ลึกมากมันก็ยังพอแต่สิบห้าเมตรที่ผมเคยไปดำอย่างเงี้ยมันเสี่ยง ถ้าเกิดฉุกเฉินมาปุ๊บไม่ทัน
เห็นมีการส่งต่อให้ลูกๆด้วย
ก็ก็ส่งต่อครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยเอากันแต่เขาไปทำประมงอย่างอื่น เพราะดำน้ำมันก็อันตรายอ่ะ
จำความได้ก็เห็นพ่อทำเรือทำทำเรือไดหมึกก่อนครับพ่อทำเรือไดหมึกก่อน ไม่ยังไม่เห็นมาเขาดำหอยแล้วก็มาดำหงดำหอยครับพอเริ่มรู้ว่าเขาทำอาชีพนี้อาชีพนี้มันดำหอยนะทำอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเราชอบอย่างเงี้ยครับ แล้วหนึ่งเลยก็ชอบทำตามพ่อพ่อพ่อเป็นไต อยากจะทำเหมือนพ่ออยากจะเป็นไตเหมือนพ่อเกี่ยวกับทะเลเขาสอนหมดครับเพื่อให้ให้เราเอาตัวเองรอด ก็รู้สึกดีใจครับพี่เพราะว่าเราไม่เคยทำถือว่าเราภูมิใจครับพี่ที่เราทำได้เพราะอาชีพประมงก็ไม่ใช่ว่า ใครจะมาทำก็ได้ครับพี่
แล้วเห็นบอกว่าต่อยอดเป็นออนไลน์ด้วยตอนนี้
ก็ทำครับพี่ทำออนไลน์ด้วยครับขายออนไลน์ครับส่งทั่วราชอาณาจักรครับส่งหมดครับการที่เราลงไปดำอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยครับกว่าจะได้มาแต่ละตัว เราหายใจสบายพี่อยู่ข้างบนแต่อยู่ใต้น้ำเครื่องดับมา พามามีโอกาสตายครับพี่ ผมถึงเลือกที่จะเลิกเลิกมาทำอาชีพที่มันคิดว่า มันหาเงินได้เหมือนกันต่อให้มันจะสบายกว่าก็จริงดำน้ำแป๊บเดียวนะครับได้เงินดีมากแต่ถามว่ามันเสี่ยงครับมันเสี่ยงมากเลยอันตรายครับ
แล้วเห็นคุณพ่อเนี่ยยังยังทำอาชีพที่มันดูเสี่ยงเนี่ยเราเป็นห่วงเขาไหม
อยากให้เลิก
อยากให้เขาเลิกแล้ว
ทะเลนาจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและต่างชาติแล้วอีกมุมหนึ่งทะเลที่นี่ก็เปรียบเสมือนลมหายใจของชาวประมงที่หล่อเลี้ยงสร้างอาชีพตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเป็นต้นมาอนาคตทั้งหมดของพวกเขาจึงฝากไว้ที่ทะเลแห่งนี้เพราะนี่ถือว่าเป็นขุมทรัพย์ที่พวกเขาจะต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังหากคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทะเลแห่งนี้ได้เป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายให้กับชาวประมงรุ่นต่อไปครับ
ลูกเขาก็เหมือนลูกเรา
นางฟ้าสองแถว หนึ่งเดียวในปราจีน
วันนี้เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือเขาเราก็ช่วยเหลือ